ไม่ต้องเข้าไม้สามแล้วครับ ตอนนี้ครับ สาม สอง หนึ่ง สวยงามนะครับ เป็นไงล่ะครับกำไรหลักหมื่นทุกวันใครๆก็ทำได้ เพื่อนๆติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า วิธีการใช้งาน และการใช้งานร่วมกับสัญญาณซิกซี่ทำยังไง เพื่อนใหม่ที่ไม่เคยเทรดเลยก็สามารถใช้เทคนิคนี้ทำกำไรได้เลยหลังจากดูคลิปนี้จบแน่นอนครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย เทคนิคนี้นะครับเราจะมี indicator ตัวหลักๆ ก็คือ Elder Impulse System นะครับ แล้วก็มี indicator ตัวอื่นเพื่อเป็นการ confirm มาดูกันว่า Elder ตั้งค่ายังไงกันก่อน เข้ามาที่มุมซ้ายล่างตัวนี้นะครับ indicator นะครับ แล้วก็มาที่ เทรนนะ แล้วก็มาที่ Elder Impulse System ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามนี้เลย อันที่สอง อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า มาที่ตรงนี้เหมือนกัน มุมซ้ายล่างนะครับ มาที่ Moving Average แล้วก็มาที่ Moving Average อีกครั้ง ตั้งค่าเป็น ยี่สิบห้า นะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น อี เอ็ม เอ สีตามใจเลยนะครับ แล้วก็ขนาดก็เลือกตามใจได้เลย Apply นะ ตัวที่สามคือ MAD นะครับ มาที่ตรงนี้เหมือนกันนะ แล้วก็มาที่ Moving Average แล้วก็มาที่ Moving Average Deviation แล้วก็ตั้งค่าตามนี้เช่นกัน ตั้งค่า default หมดเลยนะครับ แล้วก็ Parabolic S A R มาที่ Indicator นะครับ แล้วก็มาที่ เทรนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง Parabolic S A R นะครับ ใช้ค่า default เลยเหมือนกัน ง่ายเนี่ยนะครับ นี่คือ indicator ที่เราใช้ทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญนะครับพลาดไม่ได้ก็คือต้องมีสัญญาณของ Sixy นะครับ สัญญาณมีให้ใช้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เพื่อเข้าไปรับสัญญาณฟรีได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆรับสัญญาณแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เข้ากลุ่มเทคนิคลับนะครับ ที่มีโค้ชสอนมากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อสัปดาห์ ในนี้ก็จะมีเพื่อนๆ สี่พัน กว่าท่านนะครับ ที่ทำกำไรกันอยู่ แล้วก็ห้องเทคนิคลับก็จะมีตารางไลฟ์เทรดมากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปทำกำไรพร้อมกับโค้ชได้เลยนะครับ มีโค้ชสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนเป็นจนทำกำไรได้นะครับ วิธีการใช้งาน Elder Impulse System นะครับ Elder จะมีแท่งเทียนอยู่ สาม สี คือสีแดง สีขาว แล้วก็สีเขียว สีขาวนี่แปลว่าเป็นแท่งเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมคือมันกำลังจะเปลี่ยนเทรนถ้ามีสีขาวมากเกินกว่า สอง แท่งแล้ว แท่งต่อไปที่มีสัญญาณมา และแท่งเปลี่ยนเป็นสีอะไร เราก็จะ follow สีนั้น อย่างตัวอย่างเช่น แท่งนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง เรา follow sell แท่งต่อไปก็จะชนะเห็นไหมมาดูขาขึ้นกันบ้าง ขาขึ้นนะครับ แท่งเทียนของ Elder เปลี่ยนเป็นสีขาวคือเตรียมพร้อมนะครับ ถ้าแท่งนี้มีสัญญาณชี้ขึ้น และแท่งนี้แท่งเทียนเป็นสีเขียวพร้อมนะครับ รอ follow buy แท่งต่อไปก็จะชนะในแท่งต่อไปได้เลยเห็นไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะใช้งานร่วมกับ time zone นะครับ time zone ที่เป็นสีเขียวนี่คือ time zone หน้าเทรด ตอนนี้ เราอยู่ที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเป็นโซนเขียวนะครับ หน้าเทรด แล้วก็ข่าววันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่ากังวล ก็สามารถเทรดได้แบบปกติเลยนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้ตารางโซนเขียวและลิงก์ของข่าวก็สามารถทักไปที่แอดมินได้เลยนะครับ ตอนนี้มีสัญญาณมาที่ จี เจ นะครับ เข้าเงื่อนไข เราก็จะเข้าไม้นี้ไปที่ หนึ่งหมื่น บาท มาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไปลูกไป นะครับ สังเกตว่าแท่งเทียนนะครับ Elder เตรียมพร้อมแล้วนะครับ Elder เตรียมพร้อมแล้ว เกินสองแท่งแล้วนะครับ มีสัญญาณชี้ลงที่แท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยมีสัญญาณที่ชี้ลงที่ E อี เจ นะครับ เราก็ follow sell นะครับ ถ้ามีไม้สองก็จะเข้าไม้สองนะครับ เราดูสถานการณ์หรืออะไรอีกสิบวินาทีนะครับ เรามีเวลาให้เข้าถึงสามไม้นะครับ เอาลงมาลูกลงมาลงมา เข้าเงื่อนไขนะครับ เข้าเงื่อนไขทุกอย่างนะครับ ไม้นี้ มาดูกันว่าเราจะรอดหรือจะร่วง เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไม้สองไปลงมาลูกลงมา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 เราเหลืออีกสิบห้าวินาทีนะครับ เราจะเข้าไม้นี้เป็นไม้ที่สามโอ้โห ลงมาสวยเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไม้สามแล้วครับ ตอนนี้ครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวยงามนะครับ เราชนะไม้ที่สองไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงเข้าออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์นี้นะครับ มีสัญญาณชี้ลงมาที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ และ Elder เปลี่ยนเป็นสีแดง มีแท่งเตรียมตัวก่อนหน้านี้เกินสองแท่งแล้ว และแท่งนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะครับ เราก็จะ follow sell ในไม้ต่อไป ไม้แรกไม่ผ่าน เราก็เลยทบไม้ที่สอง เราก็เลยชนะไม้นี้ไปนะครับ และ Indicator ตัวอื่นมีประโยชน์ยังไง indicator ตัวอื่นก็จะมาช่วย confirm นะครับ ถ้า MAD นะครับกลับตัวมาอยู่ข้างล่างแบบนี้ด้วยนะครับ ถือว่า confirm ถ้าแท่งเทียนปิดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ก็ถือว่า confirm เหมือนกัน แล้วก็ Parabolic SAR อยู่เหนือแท่งเทียนแท่งที่มีสัญญาณก็ confirm ว่าเป็นเทรนขาลง เพราะงั้นเราชนะไม้นี้ไปอย่างสวยงามครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้สัญญาณดีๆแบบนี้ไว้ใช้แบบฟรีๆ ก็สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เพื่อเข้าไปรับสัญญาณได้เลยนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนใหม่นะครับ ดูดีๆนะครับ ดูคลิปนี้วนซ้ำหลายๆรอบนะครับ จะทำให้เพื่อนเข้าใจแล้วก็สามารถทำกำไรได้เลยแม้เพื่อนๆจะไม่เคยเทรดมาก่อน ถ้าใครมีอะไรสงสัยสอบถามก็สามารถถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ นี่คือเทคนิคที่เราใช้ในการทำกำไรทุกวันนะครับ เพื่อนๆสามารถดูซ้ำหลายๆครั้งเพื่อให้เข้าใจแล้วก็สามารถเอาไปทำกำไรได้เลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนจะเป็นคนใหม่ ไม่เคยเทรดเลย ก็สามารถทำตามเทคนิคนี้แล้วก็ไปทำกำไรได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ